สวัสดีค่ะ อันนี้เห็ดล็อตสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เราก็จะแพ็คเห็ดแล้วก็ส่งไปให้น้องตีนะคะ น้องตีเขาจะได้ไปแพ็คซีล แล้วก็จะได้เอากลับไทย ถ้าเราไม่ซีลมันจะไม่ประหยัดเนื้อที่ค่ะ อันนี้โอ้โหดอกสวยมากเลย ดูสิขายังใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ถ้าเราแช่น้ำแค่2-3 นาทีแค่นั้นนะโอ้โห น่ากินเหมือนเดิม ดูสิคะเพื่อนๆดอก ก็ตื่นเช้ามาก็ packing เห็ดเลย ดูคลิปน้องตีไปด้วย วันนี้ก็หิมะตก หิมะตกอีก หิมะตกแล้วจะติดลบด้วยนะคะ ตอนนี้ ก็ให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้หิมะกำลังตกวิ่งวิ่งเหมือนกันค่ะ แล้วก็คราวนี้เขาจะไม่ไปแล้วเพราะอากาศจะติดลบ5-6เลยคราวนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเข้าคลิปเห็ดกันเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้ายที่ป้าไปเก็บกับน้องตีนะคะ แล้วก็คราวนี้ป้าก็จะตัดต่อแล้วก็คลิปฟินๆอันเก่าของป้านะคะ แล้วก็ถ้าใครเดี๋ยวป้าจะเขียนกำกับไว้นะคะ ว่าเป็นคลิปเก่าตัดต่อใหม่นะคะ จุดฟินฟินก็ใครดูก็ดูนะคะ ไม่ดูก็ไม่เป็นไรไงก็เข้าคลิปเห็ดกันเลยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ โอ้โห เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เก็บสิคะ อู้ดอกเล็กๆเองเนี่ยมันแบบ ยังแบบว่าเขาเรียกอะไรอะหนาๆอู้ขาดูขา โอ้ เก็บสมุดเกลี้ยงเลย ดอกก็ใช้ได้อะ ป้าต้องเอาถุงออกมาใส่ละ ตะกร้าเต็มอีกแล้ว ตะกร้าสามตอนนี้ตะกร้าสามนะคะ สักสี่ตะกร้าก็แบตก็คงจะหมดแล้วมั้ง อึ๊บนี่แน่ ออกมาซะได้นี่ค่ะ โอ้ย ขายาวได้โล่เลยจริงๆ นี่ค่ะ โอ้ เขา ป้าต้องเอาใส่ถุงนะคะเนี่ย ก็คงจะหาเก็บแถวนี้อีกสักหน่อย ขา สวยได้โล่ ไหนเนาะเมื่อกี้นี่ อ๋อนี่ค่ะอยู่นี่ โอ้ขา โอ้โหริมน้ำ ดูซิริมน้ำ จะมีอะไรอยู่ริมน้ำไหมเอ่ย โอ้ยหัวเข่าป้า กระแทกไม่ได้เลยอ่ะ กระแทกแล้วมันเจ็บทันทีเลยนะคะ ไอเตียมุมมิมอยู่ตรงไหนเนาะ นี่นะคะถุง เดี๋ยวเดินขึ้นมาทางนี้เลยค่ะ โอ้ขา ประมาณสัก10 เซนยาว นี่ค่ะ ขายาวได้โล ขาเนาะ ขาตรงนี้มันยาวๆอ่ะ เก็บไป นี่ก็เก็บ มีเก็บโอ้โหดูดอก ได้อีกสักตะกร้าหนึ่ง ทิ้งทวน ค่ะ นะคะวนๆแถวนี้หมุนๆแถวนี้ก็ได้แล้วเห็ดอ่ะ ดูสิ ดอก โอ้โหขา ดูสิเพื่อนๆ จะเดินไปข้างบนนู่นแล้วนะคะตีไหนตี ตี นะคะป่าเห็ด ก็ถ่ายป่าให้ดูมั่งนะคะเพื่อนๆเผื่อจะเบื่อกัน ก็ดูป่าบ้าง เก็บให้หมดเลยเด้อ ถ่ายหมดเลยนะ เอาให้เต็มแม็กไปเลย แหมแบตเตอรี่ ยังไม่ได้5ตะกร้าเลยแบตเตอรี่ เหลือ 29% แล้วอ่ะ โอ้ย มันจะได้เยอะสักเท่าไหร่ป้าน่ะ นี่ค่ะเพื่อน วันนี้มากับน้องตีไม่ต้อง save แบตค่ะใช้ให้หมดเลย เพราะว่า มีคนพาออกจากป่า ไม่ต้องกลัวหลง ไงเองก็เหลือแบตไว้โทรหาพ่อใหญ่มึงเด้อ ค่ะ อุ่นค่ะเยอะแยะเลย ใจคอไม่ดีเอาช็อกโกแลตมาอมค่ะ ตอนนี้ขาป้ามีปัญหามากเลยนะคะ ป้าก็ขอยุติการเก็บเห็ดของปีนี้นะคะ ป้าขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจเลย แล้วก็ ปีนี้ก็ ดูคลิปเห็ดของป้านะคะ แล้วก็อาจจะมีสัก ต่อไปอาจจะมีสัก5คลิปประมาณนี้นะคะ แล้วป้าก็จะ ตัดต่อคลิปอันที่ฟินๆอ่ะ เอามาให้ดูใหม่กันนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากดูก็ไม่เป็นไร สำหรับคนที่ชอบและอยากดูนะคะ ก็แล้วป้าก็จะวงเล็บไว้ว่าคลิปตัดต่อใหม่นะคะ อย่างนั้นป้าขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ป้าก็ได้3ตะกร้า แล้วก็อีกแค่นี้ค่ะ เพราะว่าป้าเดินต่อไม่ไหวแล้วไง ก็จะบอกไอตีว่าป้าไม่ไหวแล้วตอนนี้ นายป้าก็ ชมวิวป่าเห็ดป้าสักหน่อยนะคะ เนี่ย ขนาดว่าไม่ต้องเดินมากนะ แต่ว่าขาป้าก็มีปัญหาค่ะ เหมือนเดินแล้วขามันจะพับๆยังไงอ่อนๆขา มันแบบ ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มันมีปัญหาอยู่ ป้าต้อง สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ระหว่างการรอน้องตีนะคะ ถ้านั่งรอเฉยๆมันจะหนาวค่ะ ก็เลย จ๋า ป้าไม่เก็บแล้วเพราะว่าป้าเดินไม่ไหวแล้ว หัวเข่าเดินไม่ได้ตอนนี้ ป้ารออยู่นี่แหละหนูเก็บไปเลย ป้าทำความสะอาดเห็ดอยู่ น้องตีเขาก็ต้องให้น้องตีเขาเก็บเต็มที่เลยเพราะวันนี้เก็บวันสุดท้าย เราไม่เร่งเขาเก็บไปเลยลูกเก็บไปเลย เราไม่ไปเร่งเขาให้เขาเก็บเต็มที่เลยเพราะว่าน้องเขาจะได้ ทำคลิปเขา ระหว่างการรอป้าก็ ตัด ทำความสะอาดเห็ดไปด้วย นั่งอยู่เฉยๆมันหนาวค่ะ ป้าก็ยัง ถ้าเกิดป้าไปทำงานในหลายชั่วโมงเนี่ยมันจะทำได้ไหมเนี่ย พอเดินเยอะๆเข้าเอ้า ขาไอ้นี่เดี้ยงไปซะอย่างนั้นอะ มันเดี้ยงเหมือนจะเดินไม่ได้เลยอะ แล้วป้าไปทำงานที 6-7 ชั่วโมงเงี้ย ทำได้ไหมเนี่ย ดอกสวยอยู่ค่ะ ระหว่างการรอไปถึงบ้านแล้วก็ได้ตากเลย ใส่ถาดเลย ถ้าใครอยากกินก็สั่งน้องตีนะคะ น้องตีเขาขายโลละ300ค่ะ น้องตีเขาก็จะมีธงมีแถมมีนู่นมีนี่แถม เห็ดอะไรของแกนั่นแหละเห็นแกทำไว้อยู่ แพ็คเล็กๆแถม ต้องให้น้องตีเข้าไปศึกษาว่า ไลฟ์สดขายของเขาทำยังไงกัน เขาเอฟกันยังไงเขาโอนเงินกันยังไง แล้วบอกให้เขาเอาไอ้ น้ำมันปลาแซลมอนไปขายด้วย โอเมก้า3บำรุงสมองลดคอเลสเตอรอล ป้าไปทีอุ้ยก็สั่งกัน เยอะเลยล่ะ คนหนึ่งสั่ง10 กว่ากระปุกเงี้ย ป้าเอาไปทีนึงก็กลัวเหมือนกันนะ กลัวเขาตรวจ เพราะว่าป้าก็เอาครีมไปขายด้วยครีมยูซารีนนี่แหละบ้านเรามันแพง3 ตะกร้า เดินไม่ไหวตีเมื่อกี้จะเรียกให้แกมาช่วยยกอยู่แล้วล่ะ ก็ กระเดียกกระเดียกมาเอง ก็ถอดเอาไอ้นี่ ถอดเอาไอ้นั่นออกไปแล้วไอ้ที่รัดขา โอเคค่ะอย่างงั้นน้องตีมาแล้วค่ะยังไงก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจค่ะ
ไปเอาให้ก่อนไปถุงไป
อืม